Too Fast Too Furious คือภาพยนตร์แนวแข่งรถภาคต่อของแฟรนไชส์ Fast ที่ยังถือว่ามีกลิ่นอายอยู่ในยุคคล้ายๆกับภาคแรก แถมยังเป็นภาคที่มีการใส่เนื้อหาแนวอาชญากรรมเข้ามาเป็นเส้นเรื่องหลัก ขนานไปกับเรื่องราววิถีชีวิตของวัยรุ่นสายซิ่งบนท้องถนนในเมืองอย่างไมอามี และนี่ยังเป็นภาพยนตร์ภาคเดียวที่ตัวละครไบรอันโอคอนเนอร์รับบทนำโดยไม่มีดอมปรากฏตัวออกมาด้วย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าในภาพยนตร์ Too Fast Too Furious จากปี 2003 จะมีข้อเท็จจริงอะไรที่น่าสนใจ และคุณอาจจะยังไม่เคยรู้กันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ ตำนานท่า Power Slide ในภาพยนตร์ภาคนี้นอกจากที่เราจะได้เห็นรถที่กลายมาเป็นภาพจำของไบรอันรวมไปถึงพอลวอลเกอร์ตลอดกาล อย่างนิสสันสกายไลน์ GTR R34 ปี 1999 ซึ่งเขาเอามาแข่งในช่วงต้นเรื่องแล้วนั้น ในตอนที่ตัวไบรอันใช้ skill ขับรถเข้าเส้นชัยโดยท่า Power Slide ที่เป็นการสไลด์ให้ด้านข้างของรถมาหยุดที่หน้ากล้อง ก่อนที่ไบรอันจะยิ้มไปหนึ่งที ฉากนี้ก็จะเป็นฝีมือการขับของตัวพอลวอลเกอร์เองทั้งหมด เนื่องจากในชีวิตจริง นักแสดงคนนี้คลั่งไคล้การขับรถเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ขณะที่ว่าเคยบินไปทดสอบรถที่ญี่ปุ่นด้วยตัวเองอยู่บ่อยครั้ง เนื่องจากเขาชอบรถจากประเทศนี้มากๆ แม้ว่าในความเป็นจริงรถคันดังกล่าว จะเป็นของที่ปรึกษาทางเทคนิคเกรก ลีเบอร์แมนที่ถูกสตูดิโอคัดกรองมาอีกที ไม่ใช่จากการเลือกของพอลวอลเกอร์แต่อย่างใด แต่หลังจากที่ใช้ถ่ายทำจบแล้ว ตัวพอลวอลเกอร์ก็สนใจในตัวรถคันนี้มากๆ แถมรถคันนี้มันก็ยังได้สร้างภาพจำให้มันเป็นรถประจำตัวของไบรอันโอคอนเนอร์ไปตลอดกาลอีกด้วย เหตุผลที่ไม่มีวินดีเซล หากไม่นับภาพยนตร์สั้นที่ถูกทำมาคั่นระหว่างภาค รวมไปถึง Hobbs and Shaw ที่เนื่องจากเป็น spin-off ในภาค Too Fast Too Furious ก็จะเป็นภาพยนตร์ภาคเดียวที่วินดีเซลไม่ได้ปรากฏตัวออกมาในบทดอม ซึ่งเหตุผลที่หลายๆคนสงสัยมาอย่างยาวนาน ก็คือแท้จริงแล้วในตอนนั้นวินดีเซลได้รับข้อเสนอให้ไปแสดงนำใน Triple X จากปี 2002 ภาพยนตร์แอคชั่นที่กำกับโดยร็อบโคเอนผู้กำกับจาก Fast ภาคแรก บทบาทของโดมินิก โทเรโตจึงถูกพักเอาไว้ก่อนที่จะกลับมาอีกทีในภาคที่ 3 แบบ cameo และภาคที่ 4 แบบเต็มตัวในภายหลัง แม้อันที่จริงใน Too Fast Too Furious ก็ได้มีการเขียนสคริปต์ดั้งเดิมที่มีวินดีเซลเตรียมเอาไว้แล้ว เพื่อเอาไว้ว่าเขาจะเปลี่ยนใจกลับมาแสดง แต่เนื้อเรื่องในสคริปต์ดังกล่าว ก็ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นยังไงกันแน่ทว่าก็มีหลายคนคาดเดาว่าบทของดอมจะถูกทำให้กลายมาเป็นคู่หูของไบรอันแบบเต็มตัวครั้งแรกในภาคนั้นเลย โดยไม่ต้องรอไปจนถึงภาคที่ 4 โมนิก้า ฟูเอนเตสตัวละครโมนิก้า ฟูเอนเตสของอีวา เมนเดสแต่เดิมนั้นจะเป็นตัวละครที่ถูกเขียนขึ้นมา เพื่อให้เป็นคนรักใหม่ของไบรอันโดยเฉพาะเลย เนื่องจากทีมงานในตอนนั้นได้ยืนยันแล้วว่ามีอากับไบรอันจะตัดความสัมพันธ์กัน หลังจากที่เธอรู้ว่าไบรอันนั้นแฝงตัวเข้ามา แต่เนื่องจากมีการแก้ไขบทและการคัดค้านหลายๆอย่างโมนิก้า ฟูเอนเตสจึงถูกปรับให้เป็นแค่คนที่ไบรอันมีความสัมพันธ์ด้วยแบบฉาบฉวยเท่านั้น ในภาพยนตร์ทั้งสองจึงจูบกันเพียงแค่ครั้งเดียว และหลังจากนั้นบทของตัวละครนี้ก็ถูกตัดออกไปเลย ก่อนจะกลับมาสั้นๆในภาพยนตร์ภาคที่ 5
Verone's looking for drivers. I've arranged for both of you to join up.
I've also hired some thugs.
คนขับมัสแตงใน Audition Race ในการแข่งขัน Audition Race ของคาร์เตอร์เวอร์โรนที่ไมอามีเพื่อหานักขับฝีมือดีที่สุดที่ไบรอันและโรมันต้องลงไปแข่งขันด้วยนั้น จะมีอยู่ฉากหนึ่งที่รถ Saleen S281 E Mustang ปี 2003 สีแดง ถูกรถบรรทุกเข้าไปทับ จนดูเหมือนว่าคนขับนั้นน่าจะไม่รอดมาได้แล้ว แต่ในเวลาต่อมาเราจะสามารถเห็นคนขับคนนี้เปลี่ยนมาใช้รถ Dodge Viper สีเหลืองเปลือยท่อนบนแทน เพื่อยืนยันว่าเขาไม่ได้เสียชีวิตในฉากนั้น แต่ในอีกมุมมองหนึ่งก็คือภาพยนตร์อาจจะเพียงแค่ใช้นักแสดงประกอบซ้ำเนื่องจากตามบทโอกาสที่นักขับมัสแตงจะรอดชีวิตมาได้ มันดูแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ส่วนอีกเกร็ดที่น่าสนใจก็คือจริงๆ แล้ว รถคันดังกล่าวจะไม่ใช่Saleen S281 E Mustang จริงๆ แต่จะเป็นรุ่น V6 Mustang หรือ Ford Mustang 6 Generation ที่ถูกดัดแปลงด้วยชุดแต่ง Saleen เท่านั้น ฉากรถชนแบบด้นสด หลังจากที่รถ Saleen S281 E Mustang ปี 2003 ถูกรถบรรทุกทับไปแล้วนั้น มันจะมีจังหวะที่รถสุดหรูอีกคัน อย่าง Chevrolet Corvette C5 ปี 1998 พุ่งเข้ามาชนต่อจนนักแข่งคนนั้นต้องออกจากการแข่งขันไปด้วย โดยแท้จริงแล้วในฉากดังกล่าว มันก็จะเกิดขึ้นจากการตัดสินใจอย่างรวดเร็วของตัวสตันท์แมนที่กำลังขับเชฟโรเลตอยู่ เนื่องจากอันที่จริงแล้ว ฉากนี้จะไม่มีในสคริปต์แต่ซากรถมัสแตงมันดันพุ่งเข้ามาหาเชฟโรเลตพอดี เขาจึงต้องตัดสินใจยอมชนโดยไม่หักหลบ แต่ก็ยังโชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร และทีมงานที่เห็นว่าฉากนี้มันโอเค จึงค่อยไปถ่าย close up นักแข่งเชฟโรเลตในตอนที่กำลังถูกชนใส่เพิ่มเข้าไป ยุคที่รถยังนิยมการติดไฟ หากสังเกตดีๆในภาพยนตร์ภาคที่ 1-3 ที่จะมีเนื้อเรื่องเกิดขึ้นในช่วงต้นยุค 2000 ซึ่งเป็นยุคที่รถซิ่งนิยมติดไฟ LED เอาไว้รอบคันเยอะมากๆ โดยเฉพาะใน Too Fast Too Furious ที่ค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษ ทางทีมงานจึงต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิค ที่เชี่ยวชาญด้านการถ่ายภาพไฟนีออนบนฟิล์มมาอยู่ในกองถ่ายตลอดเวลา เพื่อจะเตรียมการถ่ายทำแสงออกมาจากรถให้ดูดีที่สุด
You cats are first wave, man. Where's your fourth at?
Yo, yo, it was Joaquin, man, but he had.
การตัดต่อแบบย้อนหลัง ในฉากการแข่งขันครั้งแรก มันจะมีจังหวะที่ภาพกำลังโฟกัสนักแข่ง 3 คนที่หันมามองไบรอันทีละคน ซึ่งหากสังเกตดีๆ เราจะเห็นได้ว่าหน้าของนักแข่งแต่ละคน จะมีการขยับที่ดูเร็วและฝืนธรรมชาติเล็กน้อยตอนหันคอมา เนื่องจากจริงๆ แล้วฉากนี้จะมีการตัดต่อให้ภาพถูกเล่นแบบย้อนหลัง เนื่องจากในตอนถ่ายทำจริงๆ ทีมงานจะเริ่มสั่งแอคชั่นที่เริ่มต้นด้วยไบรอันเข้ามาในรถ จากนั้นจึงเลื่อนลงมาตามกลุ่มนักแสดง และปิดท้ายด้วยสุกี้ แต่เมื่อเอามาใช้ในการตัดต่อจริง พวกเขาก็พบว่าฉากนี้มันน่าจะมาปิดที่ตัวของไบรอัน ทีมตัดต่อจึงต้องเอาซีนนี้มาใส่แบบย้อนหลังแทนคฤหาสน์ของคาร์เตอร์เวอร์โรนหนึ่งในฉากสำคัญจากภาพยนตร์ อย่างฉากคฤหาสน์สุดหรูของคาร์เตอร์เวอร์โรนตัวร้ายหลักในภาพยนตร์ภาคนี้ ความพิเศษของสถานที่ที่ใช้ถ่ายทำก็คือคฤหาสน์หลังนี้ จะเคยมีเจ้าของเป็นซิลเวสเตอร์สตาโลนนักแสดงเจ้าของบทแรมโบ้มาก่อน ความพิเศษของรถ Orange Julius รถ Mazda RX-7 ปี 1993 ของตัวละคร Orange Julius นักแข่งชาวละตินที่มักจะพูดภาษาสเปนออกมา ลักษณะความพิเศษของรถส่วนใหญ่ ซึ่งเห็นได้ชัดๆ ก็คือรถจะมีสีส้ม และมีชื่อของเขาสกรีนลงไปบนตัวรถเลย ตามสไตล์ของนักแข่งคนนี้ที่ชอบสีสันฉูดฉาดเป็นชีวิตจิตใจ แต่ความพิเศษที่แท้จริงก็คือ Mazda RX-7 ปี 1993 คันนี้ มันคือรถรุ่นเดียว และเป็นคันเดียวกับที่ถูกใช้เป็นรถของดอมในภาพยนตร์ภาคแรก ซึ่งทีมงานก็ได้นำมันไปตกแต่งใหม่ เพื่อให้ดูแตกต่างจนคนดูจำไม่ได้ โดยปัจจุบันนี้ตัวรถคันดังกล่าว ก็ได้ถูกจัดแสดงเอาไว้ที่ Universal Studios Hollywood โดยปรากฏเป็นหนึ่งใน Picture Cars ใน Studio Tour ที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปชมได้อยู่ตลอด
That's it, baby. Sigan brillando. ¡Esto es mío!
Move Bitch ในระหว่างช่วงการแข่งขันครั้งแรก สุกี้จะพูดออกมาว่า Move Bitch ที่สื่อความหมายได้ประมาณว่าหลบไปนางบ้า โดยคำคำนี้ก็จะเป็นการอ้างอิงไปถึงชื่อเพลงดังของศิลปินฮิปฮอปอย่างลูดาคริสที่ปรากฏออกมาในฉากนี้ด้วย ผ่านการแสดงเป็นตัวละครอย่างเท็ดทีมงานจึงใส่ประโยคนี้ลงไป เพื่อทำให้แฟนๆของนักร้องคนนี้ต่างนึกถึงและขำไปกับมุกดังกล่าว ที่มาของชื่อ Slapjack ตัวละคร Slapjack ที่ใช้รถ Toyota Supra ในการแข่งขันช่วงแรกของเรื่องนั้น ชื่อ Slapjack มันก็แน่นอนว่าจะไม่ได้มาจากชื่อจริงของตัวละครแต่อย่างใด แต่มันจะมาจากวิธีการแข่งของเขา ที่มักจะเลี้ยวกว้างเกินไป และยังชอบปาดรถแซงคนอื่นไปมา แถมรถ Toyota Supra ของเขา ก็ยังเป็นรถคันเดียวกันกับคันที่ทีมงาน เคยเอาไปใช้เป็นรถของไบรอันในภาคแรกด้วย ก่อนที่มันจะถูกเอามาตกแต่งใหม่สำหรับภาพยนตร์ภาคนี้ คนที่ไม่มีใบขับขี่ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องปกติไปซะแล้วสำหรับนักแสดงหลักบางคนในภาพยนตร์ที่มักจะไม่มีใบขับขี่ก่อนมาถ่ายทำภาพยนตร์ที่พวกเขาต้องขับรถเยอะขนาดนี้ หลังจากที่ในภาคแรกจอร์ดาน่าบรูสเตอร์และมิเชลโรดิเกสจะเป็นสองคนที่ไม่ได้สอบใบขับขี่มาก่อน โดยในภาคนี้ก็จะเป็นนางแบบและนักแสดงชาวอเมริกันครึ่งญี่ปุ่น อย่างเดวอนโออากิในบทสุกี้ที่ไม่ได้สอบใบขับขี่มา ทีมงานจึงต้องเข้มงวดกับเธอเป็นพิเศษ และออกกฎห้ามขับรถเกินความเร็วที่กำหนดในตอนซ้อมและถ่ายทำออกมาแทน เหมือนกับที่พวกเขาเคยตั้งกฎนี้ในตอนถ่ายทำภาพยนตร์ภาคแรก
My clutch, huh?
As soon as you get the right set of tools.
Yeah, all right.
สิ่งของที่ไม่มีอยู่จริง อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ตำรวจใช้ตลอดทั้งเรื่อง เพื่อปิดการใช้งานรถยนต์ของเป้าหมายที่พวกเขาต้องการจะจับในโลกของความเป็นจริงณเวลาดังกล่าว อุปกรณ์ในลักษณะนั้นมันจะยังไม่มีอยู่จริงแต่อย่างใด โดยมันจะถูกสร้างและจำลองขึ้นมาจากจินตนาการของผู้สร้างภาพยนตร์ เพื่อเพิ่มความตื่นเต้นให้กับเนื้อเรื่องเพียงเท่านั้น ปีกหลังของ Nissan Skyline รถ Nissan Skyline GTR R34 ปี 1999 ที่ไบรอันใช้ในภาพยนตร์ แน่นอนว่าในปัจจุบันนี้มันก็จะเป็นหนึ่งในตำนานรถราคาสูง ที่นักสะสมรู้กันดีอยู่แล้ว ว่าทั้งตัวรถและอะไหล่ของมันจะมีความแรและมีราคาที่ยากจะเอื้อมถึงมากแค่ไหน โดยปีกหลังของรถที่ถูกใช้แต่งในภาพยนตร์ณเวลานั้น ก็จะมีราคาพุ่งไปสูงถึง 2,000 ดอลลาร์ หรือเกือบ 70,000 บาทเลยทีเดียว เนื่องจากมันทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์คุณภาพสูง แถมไบรอันก็ยังคงใช้รถรุ่นนี้ต่อไปในภาพยนตร์ภาคถัดไปอีกด้วย Mitsubishi Lancer Evo 7 รถสุดเท่อย่าง Mitsubishi Lancer Evo 7 ที่ตัวไบรอันของ Paul Walker ใช้ในช่วงเวลาหนึ่งของภาพยนตร์ แท้จริงแล้วมันจะเป็นรถที่ไม่มีจำหน่ายในสหรัฐอเมริกาณช่วงเวลาที่มีการถ่ายทำซึ่งรถที่ถูกใช้ก็จะเป็นรถรุ่นอื่นที่ได้รับการดัดแปลงให้ดูเหมือนกับ Evo 7 โดยบริษัทที่เชี่ยวชาญด้านนี้อย่าง EP Industry ในเอลเซกุนโด รัฐแคลิฟอร์เนีย ทั้งการติดตั้งสปอยเลอร์หลังทรง GT รวมถึงสเกิร์ตด้านข้าง และซุกหลอดไฟนีออนด้านใต้รถ มีการใช้เครื่องยนต์ 4 สูบเทอร์โบจากโรงงาน แถมรถคันนั้นยังวิ่งไปเพียง 1,300 กิโลเมตรเท่านั้น รถจึงยังถือว่าอยู่ในสภาพใหม่เอี่ยม และมีสมรรถนะสมบูรณ์ ราวกับรถป้ายแดง จนทำให้รถคันที่ถูกใช้ในการถ่ายทำคันนั้น มีราคาสูงกว่าเดิมเป็นอย่างมากในตอนที่ถูกประมูล
What are we driving?
อายุที่สลับกันในฉากคลับซึ่งเป็นที่รวมตัวของตัวละครนักแข่งหลายๆคน มันจะมีฉากที่คาร์เตอร์เวอร์โรนเรียกไบรอันว่า Kid เพื่อข่มว่าเขานั้นยิ่งใหญ่กว่า แต่ในความเป็นจริง นักแสดงอย่างโคลเฮาเซอร์จะมีอายุน้อยกว่าพอลวอลเกอร์ถึง 2 ปี Why Do I Chase the Cat ในตอนแข่ง Audition Race ที่โรมันลงแข่งขันพร้อมกับไบรอันด้วยนั้น เขาจะพูดประโยคว่า Why do I chase the cat ซึ่งนี่จะเป็นประโยคจากเพลงชื่อดังอย่าง Atomic Dog ของนักดนตรีฟังผิวดำชื่อดังอย่างจอร์จคลินตันเพื่อเป็นการบ่งบอกว่านี้น่าจะเป็นศิลปินคนโปรดของโรมัน แถมทั้งสองก็ยังมีสไตล์ความกวนในการแสดงออกคล้ายๆกันอีกด้วย ชื่อของ GPS ในภาพยนตร์ ระบบติดตามหรือ GPS ที่ตำรวจไมอามีเอาใส่ไว้ในรถที่พวกเขาให้ไบรอันและโรมันใช้ มันจะมีชื่อว่า Skynet ซึ่งชื่อนี้ก็จะเป็นชื่อที่ทีมงานตั้งใจตั้งขึ้นมาเพื่ออ้างอิงไปถึง AI ในอนาคต จากภาพยนตร์เรื่อง Terminator
Agent Markham, I've got him heading south on I-95.
Yeah, I got it.
ที่มาของตัวละครเทจแต่เดิมนั้นตัวละครที่จะมีบทบาทในภาพยนตร์ภาคนี้มากขึ้นเป็นพิเศษ ก็จะเป็นตัวละครนักแข่งผิวดำที่ชื่อว่าเอ็ดวิน ซึ่งเคยปรากฏตัวออกมาแล้วในช่วงต้นของภาพยนตร์ภาคแรก และแพ้ให้กับดอมไป แต่อย่างไรก็ตาม นักแสดงอย่างจาโรที่รับบทดังกล่าว ก็ดันทำตัวมีปัญหามากเกินไป และยังอยากจะเล่นในบทรองที่มีความสำคัญเท่ากับโรมันเพียสจนทีมงานต้องไปเขียนบทตัวละครเทชขึ้นมาใหม่ ให้กับแรปเปอร์อย่างเรดแมนเป็นกรณีพิเศษ ส่วนเอ็ดวินก็ถูกตัดบทให้หายออกไปจากแฟรนไชส์ตลอดกาลเลย แต่เนื่องจากเรดแมนติดคิวการถ่ายทำงานเรื่องอื่นๆอยู่ ลูดาคริสจึงเป็นแรปเปอร์อีกคนที่ถูกเลือกเข้ามาแทน และอยู่ยาวมาจนถึงปัจจุบัน การมาของไทริส กิบสัน การมารับบทโรมันเพียสของไทริส กิบสันในภาพยนตร์ภาคนี้ นอกจากมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางอันยาวไกลของเขาในภาพยนตร์ภาคต่อมาจนถึงปัจจุบันแล้ว ในตอนก่อนมาถ่ายทำนักแสดงคนนี้ก็จะเคยเป็นแรปเปอร์เหมือนกับลูดาคริสมาก่อนด้วย ทั้งสองจึงร่วมร้องเพลงประกอบภาพยนตร์อย่าง Pick Up the Phone ด้วยกันเลย
Old school. American muscle.
ฉากที่ถูกตัดออกไปในภาพยนตร์นั้นจริงๆแล้วมันจะมีฉากที่ถูกตัดออกไปอย่างน่าเสียดายอย่างฉากที่ไบรอันย้ายจากลอสแอนเจลิสไปยังไมอามีซึ่งฉากนี้จะแสดงให้เห็นว่าตัวไบรอันนั้นได้นิสสันสกายไลน์ GTR มาได้ยังไงก่อนที่เขาจะใช้มันในการแข่งขันครั้งแรกของภาพยนตร์ภาคนี้ไม่มีตัวละครหลักเสียชีวิตนี่ถือว่าเป็นภาพยนตร์ในแฟรนไชส์เรื่องแรกที่ไม่มีตัวละครหลักเสียชีวิตลงไปเลยทั้งในเชิงของการเสียชีวิตจริงๆหรือเสียชีวิตแบบหลอกๆต่างจากภาพยนตร์ในภาคแรกและภาคที่เหลือซึ่งมักจะมีสมาชิกในทีมของตัวเอกต้องเสียชีวิตลงไปด้วยสาเหตุอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลาแม้บางตัวละครจะกลับมาบ้างในภายหลังก็ตามแถมกว่าที่จะมีภาคที่ตัวละครในทีมไม่ได้เสียชีวิตระหว่างเรื่องลงไปเลยก็ต้องรอไปจนถึงภาค 7 กว่าที่จะมีเหตุการณ์แบบนี้อีกครั้ง ตำนานรถพุ่งชนเรือในฉากใกล้จบของภาพยนตร์ที่ไบรอันและโรมันซิ่งรถขึ้นไปบนเรือเพื่อจัดการกับเวอร์โรนในฉากนั้นมันจะถูกถ่ายทำที่อุทยานฟลอริดาที่ทีมงานภาพยนตร์จะทำการสร้างท่าเรือประมงแห่งใหม่เพื่อใช้เป็นทางลาดและเตรียมรถโดยต้องถอดเครื่องยนต์เชื้อเพลิงและสายเบรกออกทั้งหมดเพื่อทำให้รถเบาที่สุดรวมไปถึงเพื่อไม่ให้มีน้ำมันหรือก๊าซใดๆที่จะก่อให้เกิดมลพิษเล็ดรอดออกมาจากการถ่ายทำหรือทำให้รถเสี่ยงที่จะระเบิดจริงๆโดยแผนในตอนแรกก็คือทีมงานจะเตรียมพร้อมหลายๆอย่างในการถ่ายทำช็อตนี้หลายๆครั้งเพื่อความชัวร์แต่เนื่องจากทีมงานนั้นมีโชคในการถ่ายทำผสมกับการเตรียมตัวมาดีมากๆช็อตแรกจึงผ่านไปได้ด้วยดีจนของที่เตรียมมาสำหรับ take หลังๆไม่จำเป็นต้องถูกใช้เลย ผู้อำนวยการสร้างปรากฏตัวอีกครั้งหลังจากที่ผู้อำนวยการสร้างอย่างนิว เอช มอริสซึ่งเป็นคนปลุกปั้นแฟรนไชส์นี้ขึ้นมาเองกับมือได้ปรากฏตัวออกมาเป็นคนขับรถเฟอร์รารี่แข่งกับไบรอันในภาคที่แล้วไปแล้วนั้นในภาพยนตร์ภาคนี้เขาก็จะกลับมา cameo อีกรอบในบทนายตำรวจคนหนึ่งที่ขับรถเข้ามาแจมบางฉากในเรื่องอย่างเช่นตอนในฉากไล่ล่าบนฟรีเวย์ แลนด์มาร์คของไมอามีในการแข่งขันช่วงต้นนั้นจะมีการถ่ายฉากหลังเป็นสนามอเมริกันแอร์ไลน์อารีนาซึ่งเป็นที่ตั้งของทีมไมอามี่ฮีททีมบาสในลีก NBA ซึ่งตั้งอยู่ที่บิสเคนบูเลวาร์ดแถมยังเป็นแลนด์มาร์คของเมืองไมอามี่รัฐฟลอริดาด้วย เปิดโอกาสให้แฟนภาพยนตร์มา cameo ในภาพยนตร์ภาคนี้ทางทีมงานก็จะได้เปิดโอกาสให้ผู้สร้างภาพยนตร์อิสระอย่างไมเคิลโทมัสดันที่เป็นแฟนตัวยงของ Fast ภาคแรกเข้ามาแสดงเป็น cameo แบบรับเชิญด้วยซึ่งบทของเขาก็คือนักแข่งรถข้างถนนในโกดังที่ขับรถ PT Cruiser รุ่นดัดแปลงโดยตัวไมเคิลนั้นก็ดีใจมากๆที่บทของเขานั้นแม้จะเล็กน้อยแต่ก็ยังอุตส่าห์มีรถเป็นของตัวเองเหมือนกับตัวเอกคนอื่นๆ โอเคก็จบลงไปแล้วครับกับข้อเท็จจริงและสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนในภาพยนตร์ Too Fast Too Furious ที่ถือว่าเป็นผลงานที่ทำให้เราคิดถึงนักแสดงอย่างพอล วอลเกอร์ไม่น้อยเลยจากเสน่ห์ในการแสดงและความเท่ของเขารวมไปถึงความรักที่มีต่อยานยนต์จากหัวใจจริงๆแต่ก็ยังมีเคมีจากเพื่อนๆของเขาเข้ามาทำให้เนื้อเรื่องสนุกเข้มข้นจนทำให้ภาพยนตร์ภาคนี้ประสบความสำเร็จด้านรายได้พอสมควรเลยในตอนที่ออกฉายครั้งแรกแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีรายละเอียดสำคัญหรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจจาก Too Fast Too Furious ปี 2003 นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ